ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมานำเสนอหลักหน่วยครับ หลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยบนครับ ตามที่ เราต้องที่จะโพสต์กันนะครับอ้อเป็นไงเนี่ย โอเคครับสักครู่หนึ่ง โอเคครับเรามาต่อกันเลยครับ ตอนนี้เครื่องก็เสียตรงนี้ไม่ดีเลย ครับเดี๋ยวเราก็มา ซ่อมใหม่เอาตรงนี้ เสียงไม่ก็เข้าที่อยู่ตั้งหลายวันแล้วครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดเลยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดกับโอกาสที่จะร่ำรวยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคครับเรามาพบกับหลักหน่วยได้เลยเดี๋ยวก็จะ ดึกมากเกินไปครับ จะได้เอาไปตัดสินใจอีกครั้งนึงครับ ครับ ตอนนี้หลักหน่วยบนก็มาแล้วครับ ดูได้เลยครับ เอาให้ได้นะครับวันนี้เป็นห่วง อยากให้ทุกท่านถูกหวยครับ ตั้งแต่ VIP เก่ายัน VIP ใหม่นะครับ ขอ ให้ถูกหวยกันเยอะๆ ดูกันต่อไปครับ งวดที่หนึ่งครับ เด่นหลักสิบบน หลักหน่วยบนครับขอไป หน่วยบนก็เด่น9024 9024 9024ครับเดี๋ยวใหม่มันหลุดครับ9024ก็ดูต่อไปครับ ออก8ออก853ครับ งวดที่สองก็ 4578 ออก915นะครับ915ครับถูกกันไปครับ ข้อที่3ครับเด่น2 3 5 6 6 4 1 5ก็ มา5ครับตอนนี้ กาก็หายแล้ว จุกระหุกทุกคืนครับทำ กดติดตามเลยครับกดให้กำลังใจด้วย ข้อที่4ครับ9023ออก559หลักหน่วยครับมา9นะครับ ข้อที่5งวดที่5ก็0134ออก073นะครับ งวดที่6 9023ออก229มา9หลักหน่วยนะครับ9หลักหน่วย งวดที่7ครับ8912เห็นไหมครับ8912ออก038ครับ งวดที่8เด่น9023ครับหลักหน่วย ออก629ถูกต้องครับ งวดที่9เด่น3 4 6 7หลักหน่วยนะครับ ออก117ก็มา7นะครับถูกต้อง117งวดที่10 7801หลักหน่วยออก131นะครับ วันที่11ครับ0134ออก623 623วันที่12 0134หลักหน่วยครับออก324ก็ มา4ตามนี้นะครับตามนี้ มา4วันที่13ครับ1245ออก602วันที่14 3 4 6 7ออก117นะครับ วันที่15 0134ออก510นะครับ134 510วันที่16ครับ9023ออก760วันที่17 3467ออก643วันที่18ครับ1245ออก515ครับ วันที่19ครับ เด่นหลักหน่วย0134ออก840นะครับ วันที่20ครับ9023ออก903หลักหน่วยก็ถูก3ถูก3ตรงนี้ ครับ งวดที่21ครับ0134ออก840ฝนตกเลย วันที่22ครับ4578ออก564ครับ วันที่23เด่น3467ออก867ครับงวดที่แล้วนี่เอง ถูกต้องงวดที่24ครับหลักหน่วยบน เด่น7801คืองวดวันที่17มกราคม2019นี่แหละครับ ครับมาดูครับนี่จับคู่บนครับ จับคู่บนให้วันนี้ครับปกติแล้วก็จับให้นะ ทีแล้วก็จับให้แต่ท่าน อาจจะไม่ มาดูบางคนนะครับ อาจจะไม่เห็นนะ นี่ คืองวดวันที่17มกราคม2019นะครับ เด่นตามนี้ ครับ27 28 20 21 37 38 30 31 57 58 50 51 78 77 70 71ครับ ครับ ตามนี้นะครับทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 16 16 ชุดครับงวดที่แล้วก็ถูกอยู่นะครับ แล้วก็ถูกอยู่วันนี้จะต้องถูกอีก ครับจะต้องถูกแล้วถูกอีก เห็นหน้าจอนะครับ วันนี้จุกละหกเลยครับไม่ดีเลยไอ้ตรงนี้มัน ไมค์กับลำโพงแล้วก็กล้อง ดูเลขไอดีนะครับวันนี้จะต้องรวยกันให้ได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามด้วยท่านที่ยังไม่ได้กด โอเคเป็นยังไงบ้างครับ เห็นแล้ว เห็นเลขแล้วถูกใจหรือเปล่าครับ ขั้วหลุดหมดแล้ว ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีครับ แล้วก็เลขก็เข้าหมดแล้วก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะ วันนี้ก็จะต้องเข้าอีกครับ จะต้องสะใจกันแน่นอน โอเคครับอย่าลืม ติดตามอย่าให้คลาดสายตานะครับ สูตรดับสูตรเด่นที่ให้ไว้ก็ให้เกิดประโยชน์นะครับ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ อาจารย์จะทำให้อยู่เรื่อยๆครับกดติดตามไว้ให้ดี โอเคครับคืนนี้ขอลากันไปก่อนครับอย่าลืม ชุดบนและชุดล่างครับที่ลงให้ทั้งหมดทั้งเลขดับ เลขเด่น เป็นการคำนวณก็เป็นศาสตร์ชั้นสูงขั้นหนึ่งที่เราสามารถพิสูจน์ได้ที่มาที่ไปครับการทำ บางสูตรทำให้ดูด้วย โอเคครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ